ก็สวัสดีทุกท่านและชาวเกมเมอร์ทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้นะก็จะมา เล่น อะไรดีฮะฮัลโหลฮะเล่น อะไรดีฮะ คุณบีดฮะคุณบีด คุณฮะ คุณบีดฮะ คุณฮะตอบผมหน่อยสิฮะคุณฮะ เฮ้ยคุณอะเฮ้ยตอบคุณหน่อยเฮ้ยเฮ้ย ตอบหน่อย เฮ้ยตอบผมหน่อย วันนี้นะครับ เสียงบีดดิวันนี้นะครับจะมาเล่น PB หรือ Point Blank นั่นเองนะโอ้ยท่านบีดตอบเลยเหรอ เดี๋ยวตัดไปในเกมกันเลยนะครับผม ท่านมาก็สวัสดีทุกท่านและชาวเกมเมอร์ทุกท่านด้วยฮะวันนี้ก็มาต่อเลยฮะ วันนี้มาหาเซิร์ฟเล่นนะครับผม มาดูตัวผมก่อนดีกว่าตอนนี้เงินมีอยู่100,000อ่อนจริงนะ ดูฮะโห ดูดิตัวก็ไก่อะไรก็ไก่ อาร์กี้รออะไรล่ะ นี่ฮะ ก็ นี่ยังไม่เปิดนะมันเปลือง เปิดแล้วเปลือง ก็บวกหมดนะตรงนี้บวกเลือดนะ ไม่ได้บวก EP อะไรทั้งสิ้น นะวันนี้เราก็จะมาเล่น นะฮะเล่นไปเล่นๆนั่นแหละฮะ <laughs> ก่อนอื่นนะทดสอบหมวด Headhunter ก่อนเลยฮะก็คือหมวดยิงหัวนั่นเองนะฮะผม ฮะ21 นาทีเลยเหรอ ว่าผมว่ามันคงไม่ถึงหรอก ไม่หรอก
Headshot.
นะฮะ เป็น hunter เหรอยิงตัวไม่ตายฮะต้องยิงหัว
Chain headshot.
ที่ผมเห็นนะฮะ นะฮะ ระวัง
Helmet protection.
ใส่
Chain headshot.
ว่า ใส่
Chain headshot.
ตัวไก่ยิงหัวนี่อายเลยฮะ ตายไปเลยฮะ มันก็จะยิงทะลุ
Chain killer.
โอ้แม่นเลยฮะ โชว์ฮะเรียกว่าโชว์สเต็ปโหดฮะ ทุย ตอนนี้ แหลกกระติดนึง ใครบอกช่องวะ เมื่อกี้สังเกตนะฮะผมยังไม่ใช้คู่เลยนะครับผมเมื่อกี้ผมยังไม่ใช้คู่เลยก็ สังเกตกันได้ เมื่อกี้ยังไม่ใช้คู่ขนาดไม่ใช้คู่ยังโหดขนาดนั้นแล้วใช้จะโหดขนาดไหนไปดู โหดเลย นั่นเมื่อกี้กูเห็นเอ๊ะ ยังไงก็ตายแล้ว ตายว่ะแพ้ว่ะ ได้ตัว ได้ตัวหนึ่งมั้ง ได้ หัว เมื่อกี้ใส่ถุงมองยังบุกะโคตรบุกะ ยิงหัวได้ยังหลายตัว โอ้โหโอ้โห หนักเลยหนักเลยอันนี้หนักเลยนี่หนักเลย นี่หนักฮะกระตุกกระตุกหนัก อ่ะไม่แตก เห็นดาวขึ้นไม่แตก ตีนมันตีน เพื่อน
Headshot.
ไป
Chain headshot.
นะฮะเมื่อกี้ หัวแตกเลยแล้ว <laughs> ดูเน็ตดิ เดี๋ยวนึงอะ หน้าผมขอ นะ ตอนนี้ตายไปแน่นอนนะ โอ้โหไม่ไหว แต่ สู้ได้ดิสู้ได้ดิวะลูกน้องได้ โอ้โหไม่ได้วะ เฮ้ตายเลยนะไม่ตายที่โค้ง ได้แมทคิวโอ้โห ยอมไม่ได้กล้ามแบตคิวเรายอมไม่ได้ยอมไม่ได้ ยอมไม่ได้แล้วล่ะ กล้ามาหยามแบบ กล้ามาหยามกูบอกกล้ามาหยามบอมโอ้ยไม่โดนหัว
Headshot.
นะ ตอนนี้ทีมเราจะโต้กลับได้หรือไม่ฮะโอ้โหเรียบร้อยหนึ่งหัวอ้าวใครขึ้นมาเอ้ยอย่าให้เห็นอีกทีนึงนะ หัวแตกแน่อย่าให้เห็นอีกทีนึงบอกเลยอย่าให้เห็น โอ้โหใครเนี่ยบอกแล้วอย่าให้เห็นอีกทีนึงบอกเลยอย่าให้เห็นอีกทีนึงตายนี่เหมือนกันอย่าให้เห็นอีกทีนึงครับ ช่วยอ่ะ เอาคู่สิฮะโอ้โห ไม่ไหวใช้คู่ดิ รออะไรล่ะ headshot
Chain headshot.
เนี่ยโอ้ โคตรแหลกโคตรแหลกอะโคตรแหลก
Fire in the hole!
เมื่อกี้เราแหลกมาก เดี๋ยวเพื่อน ไม่ไปไหนหรอก โอ้โง่ ยิงไม่โดนหัวนะ ไปไม่ได้เลย เอาแค่นี้ไม่โดนหัวโอ้โหโดนเลยโดนไก่ยิงอายน่าอายมาก น่าอายจุงเบยเอ้าโอ้โหโดนไก่น้ำอีกโอ้โห อย่างนี้อะไรโอ้โหมาอะไรฮะมา อะไรฮะโดนไก่น้ำใช่ไหมไก่น้ำ เราโดนไก่น้ำ จำได้ โอ้โห
Fire in the hole!
แค่นี้ก็ใช้ได้เว้ย บอกแล้ว
Headshot.
อ้าว แตกนะแตกนะโดนผมเก็บไปได้ยินเสียงมา
Headshot.
เห็นรู้ สัมผัสได้ ว่าโดนไก่นะโอ้โห นึกว่าตัวนั้นจะมายิงนะ เฮ้ย เนี่ย หนีหนีหนี ได้เลย โอ้เอาตัวรอดไม่ได้ ตอนนี้ โอ้โห สามตัว ไหวไหมเนี่ยเพื่อน
Fire in the hole!
โอ้โห โดนเยอะไป
Fire in the hole!
เห็นแล้วเมื่อกี้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วครับ ว่าไม่แตก
Headshot.
ใช่ไหม
Chain headshot.
ผมก็แตกเลย แน่แน่แน่
Chain headshot.
นะเมื่อกี้เห็นนะไม่มีหน้ากากก็เสร็จเลย นั่น ตาวิเศษผมนะ นั่นนั่นนั่น
Fire in the hole!
นั่นไม่หว่า
Fire in the hole!
ตีโต้ได้หรือไม่ติดตามชมตอนต่อไป ตอนนี้แหละ
Chain headshot.
โอ้ยแต่ตัวไม่น่าได้วะ เราแฟน หาพ่อ โอ้ย คนตีน แม่ ดูเน็ตด้วยเล่นนอกดูเน็ตด้วย เล่นนะ โอ้โหหัวแตกเรียบร้อยแท้ แล้วเราก็อยู่ที่หนึ่งแล้ว
Blue team win.
ก็ผม ดูเหมือนจะไม่ไหวแล้ว นะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะผม สวัสดีครับ บายเพื่อนฝูง